สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ผมผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดีครับ
ผมณเดชบ้านข่าวครับ
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ถนนหอยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บริเวณแห่งนี้คือร้านอาหารจับหอยนะครับ มีหอยมากมายหลายชนิดที่จะให้นักท่องเที่ยวจะได้ชิมรสชาติหอยอร่อยอร่อยครับ มีทั้งหอยนางรม หอยแมลงภู่หอยคราง หอยแครงหอยชักตีน แล้วก็หอยหวานครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไฮไลท์สำหรับวันนี้ในการนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชิมหอยนางรมว่าวิธีการแกะและใช้เครื่องเคียงมีอะไรบ้างตามไปชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาดูการแกะหอยนะครับ การแกะหอยนางรมมีวิธีการแกะยังไงครับชมครับ ครับเราใช้ขวานนะครับสันขวานต่อยแล้วก็ต่อยเบาๆนะครับ แล้วก็ใช้มีดแซะออกมานะครับ ก็จะเห็นเนื้อหอยนางรม ของแท้ของสุราษฎร์ธานีครับ ต้องใหญ่นะครับอุ้มๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหอยนางรมของสุราษฎร์ธานีครับ เป็นหอยนางรมที่ขาวนวลอ้วนสะอาดครับ ครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือหอยนางรมพร้อมเครื่องเคียงนะครับ เครื่องเคียงวันนี้ครับของเราก็มียอดกระถินนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มี น้ำพริกเผานะครับ มีมะนาว กระเทียมพริกขี้หนู และก็หอมกระเทียมเจียวนะครับ วิธีการกินครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเรานำเครื่องเคียงทั้งหมดนะครับ ลงมาตั้งไว้บนหอยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เอาหอยเข้าปากนะครับ แบบนี้ครับ อร่อย หอยสุราษฎร์อร่อยจริง ๆ ครับ